กราบขอบพระคุณ FC นะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่เนาะ <laughs> น้องสาวโซ่นะขนาดไม่สบายแล้วก็ มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ว่าจะไปหาหมอนะตอนแลงๆนะพี่น้อง ตอนเย็นๆนะน้องสาวโซ่จะไปหาหมอเพราะว่า ปวดหัวนะคะปวดหัวแล้วก็ตัวร้อนนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นบ่อยมากเลย ขนาดเป็นคนชอบออกกำลังกายนะน้องสาวโซ่เป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็น แต่หลังจากไม่สบายนี่น้องสาวโซ่หยุดไปประมาณ2 วันนะคะ เพราะว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่น้อง ตัวร้อนนะคะปวดหัว แล้วก็ ปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะก็ เดี๋ยวก็หายเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวมาให้แนวทางพี่น้องนะคะ เม็ดเดียวเสียดายไม่ได้รูด3นะคะ พี่น้องเสียดายมากเลย เพราะว่าชอบอยู่3ตัวเจาะยังมี3นะคะ เม็ดเดียวทำไมไม่รูด3งงกับตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังดีนะที่เข้าตัวแถมนะคะ ที่บางท่านก็ไม่ได้ตามเนาะเสียดายนะ ตัวแถมนี่มาบ่อยนะคะ89 89 98 บนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเม็ดเดียวแข็งๆไปเลยนะคะ น้องสาวโซ่ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ พี่น้องโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไม่รู้ว่าน้องสาวโซ่พูดไปหรือยังนะคะ แต่ถ้าพูดซ้ำก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่า ไม่สบายแล้วสมองไปหมดแล้วนะคะ พี่น้อง โอ้ยเนาะจังแม่นจังแม่นเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง FC จะว่าทำไมน้องสาวโซ่ป่วยบ่อยจังเลย น้องสาวโซ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไมตัวเองถึงป่วยบ่อยนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องสาวโซ่ทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เมื่อเช้านะคะน้องสาวโซ่ก็ นอนห่มผ้านะคะพัดลมก็ไม่ได้เปิดนะคะแดดร้อนเปรี้ยงๆนะคะ นอนตากแดดห่มผ้าพี่น้องคิดดู เกินไปมากเลยนะคะแต่ก็กินพาราไปแล้ว2 เม็ดนะคะ แล้วก็กิน ยาเขียวตราใบโพด้วยนะคะ7 เม็ด แต่ก็ยังไม่หายนะคะ ว่าจะให้หมอไปหาหมอแล้วก็จะขอคุณหมอนะคะ ขอคุณหมอฉีดยานะ จะได้หายเร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากป่วยนานนะคะ น้องสาวโซ่ ปีนี้รู้สึกว่าจะป่วยบ่อยมากเลยนะ แต่ก่อนไม่ขนาดนี้นะ ปีหนึ่งอาจจะมีป่วยครั้งเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรหรือด้วยการที่อายุเยอะเริ่มเยอะขึ้นหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าน้องสาวโซ่ก็อายุ เหยียบ36แล้วนะคะ ปีนี้อายุ36แล้วนะคะสงสัยด้วยนะคะ สงสัยด้วยที่ตัวเองอายุเยอะขึ้นนะคะหรือยังไงนะคะ ป่วยบ่อยแต่บ่เห็นผอมพี่น้อง แต่ก็ลงอยู่น้ำหนักนิดหน่อยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี1นะคะ มี7มี7พนักเขตเลข8มี8มี7นะคะ มี9แล้วก็มี5แล้วก็มี4นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเนาะน้องสาวโซ่ก็หลายใจนิดหนึ่งนะคะระหว่าง4กับ1นะคะ4กับ1ระหว่าง1กับ4นะคะ2ตัวนี้ตัวที่ชอบมากนะคะ แต่ว่า น้องสาวโซ่ก็จะรูดไปที่1ละกันนะคะ รูดไปที่1เนาะ4ก็ชอบนะคะใครชอบก็รูดไปทั้ง2เลยก็ดีนะคะ สำหรับเด่น1เนาะ10เราไม่มีนะคะไม่เอาเนาะมี12นะคะ12 21 13 31นะคะ11มีนะคะลืมเบิ้ลเลย11นะคะ14 41นะคะ14 41 15 51นะคะ16 61 17 71 18 81แล้วก็19มีนะคะ10ไม่มีเนาะไม่เอานะคะ ตัวเลขนะคะตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะ ก็จะเป็น1881นะคะ13 31 12 21 14 41 16 61 1 2 3 4 5นะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันเนาะ เราไปดูตัวเจาะกันนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี 6นะคะมี4มี2มี1มี9มี7นะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่1นะคะเด่น1กับเด่น4เนาะ1 4นะคะ อย่าลืมนะคะ1 4 4 1นะคะ7 4 4 7นะคะเป็นตัวเดียวกันนะคะ สาวส้มไม่ได้กินอะไรเลยนะคะกินแต่ไมโลกับขนมปังนะคะเหมือนจะหิวข้าวแล้วนะคะ เมื่อเช้าไม่หิวเลยนะคะ เด่น1นะคะก็จะมี1 2 2 1นะคะ13 3 1 1 8 8 1นะคะ สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี4 2 2 4 4 5 5 4นะคะ4 9 9 4สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น9559นะคะ7887นะคะ2662นะคะ แล้วก็จะเป็น4 7 7 4นะคะ แถม57เนาะมี57นี่แถม57นะคะ พอหน้าไม่แถมเยอะนะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะที่จริง สูตรเนี้ย เยอะมากเลยนะรอบนี้ มีหมดเลย85 95 98 97นะมีหมดเลยนะ89ตัวเดิมก็ยังมีนะคะ เดี๋ยวแถมคู่หนึ่งอีกนะคะ79เนาะ79 76พอนะคะไม่แถมเยอะ เดี๋ยวพี่ FC จะว่าเยอะเกินไปนี่ก็เยอะแล้วนะคะแต่ตัวที่ชอบ5คู่แค่นั้นนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมตัวกลับนะคะ ตัวกลับ 4664 6556นะคะ2992สำหรับกันเบิ้ลนะคะเผื่อใครชอบเบิ้ลนะคะ เบิ้ลเห็นแต่11นะคะมี11 11 22โอเค99ไม่มีเลยนะคะเบิ้ลแต่ไม่แน่นะคะอาจจะลอยมานะคะที่แน่ๆเห็นอยู่เลข11นะคะ แนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น1881นะคะ2442 4554แล้วก็จะเป็น2112นะคะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น9559นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า